โนเซนหมูกระทะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สร้างบ้านน็อกดาวน์กันครับ จะทำเป็น ที่นั่ง ให้ ลูกค้านั่งกินชาบูกันครับตำแหน่งนี้ นี่ครับ กำลังจะเริ่มประกอบนะครับ เป็น ห้องสำเร็จรูปครับบ้านสำเร็จรูป ครับ ตัวนี้จะเป็นผนังเซมิพาเนล เป็นหลังคาครับ สีผนัง ภายใน จะเป็นสีเทา ครับ ดูครับจะใช้ระยะเวลากี่วัน ไม่ได้แบบยกตั้งนะครับแบบมาประกอบที่หน้างาน ครับ เริ่มต้นก็ตีผังก่อนครับให้เป็น สี่เหลี่ยม จากนั้นก็วาง แผ่นกลาง ให้มันเต็มแล้วก็ ขึ้นเสาครับ1 ชั่วโมงผ่านไปครับ ตั้งเสาเรียบร้อย พื้นครับ ครับ เดี๋ยวจะขึ้น หน้าจั่วแบบนี้ ครับ จั่วเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นทรงนอร์ดิก จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีพาดกลางอีก2เส้น แล้วก็ ลายยาวไปอีกครับ จากนั้นก็ ปิดผนัง ปูพื้นมุงหลังคาเป็นอันเรียบร้อยครับ ถ้าทำตั้งแต่เช้านี่วันเดียวน่าจะเสร็จครับ รอดูครับใช้เวลากี่ชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไป3 ชั่วโมงแล้วครับ ทำงานต่ออีก1 วันครับ ตอนนี้ก็ หลังคาขึ้นแล้วครับ นี่ครับกำลังทำงาน ถ้ามาแต่เช้านี่วันเดียวน่าจะเสร็จครับ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะทำกี่ชั่วโมง ก่อนหน้านี้ทำไปแล้ว3 ชั่วโมงครับ มาใส่ผนังกันครับ ใส่ไม่ยากครับ ถ้าลงล็อกนะครับ แผ่นสุดท้ายนี่จะต้องตัดใส่ยากนิดนึงแผ่นสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นสุดท้าย จับวางแล้วก็ดันให้เข้าล็อก โอเคเรียบร้อย แล้วก็ดันชิด ครับ นี่ครับ ครับตอนนี้ประกอบถึงขั้นตอนนี้ ใช้เวลา10ชั่วโมงครับ กับช่าง ชุดแรก2คนชุดหลังนี่4คน ครับ10ชั่วโมงได้ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ มุงหลังคา ทำพื้น ติดประตูเป็นกระจก ประตูเลื่อนเป็นกระจกขนาด2เมตร แล้วก็ผนังด้านหน้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับ ตอนนี้ตกแต่งภายในครับ ทำคิ้วหน้า นี่ครับ ทั้งหมดก็รวมแล้วใช้ระยะเวลา นับเป็นชั่วโมงก็8 3 24ที่มันประมาณ27อาตีไปสัก30ชั่วโมง ครับ แต่หลังต่อไปคงจะง่ายกว่านี้ครับเพราะว่าตอนแรกก็ ดูรูปแบบด้วยครับ นี่ครับหลังจากประกอบเรียบร้อย ตัวนี้สูงไปเลยนะครับ แต่ว่าจะมองไม่เห็นชัด ครับ พื้นก็เป็นแบบนี้ครับ หลังคาครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมารวบรวมราคาให้ดูอีกทีครับ ว่าจบที่เท่าไหร่ ครับ ยังเหลือพื้นอีกหน่อยนึง ครับ พอดีช่างหมดเวลา ด้านนอกก็ เป็นประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยติดตาม รายละเอียดค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับว่าบ้านล็อกดาวน์ขนาด 4x6 ไม่มีห้องน้ำนะครับ จบที่เท่าไหร่ ครับผม